สวัสดีครับ ตอนนี้เรื่องราวของยูเครนก็น่าสนใจ จะมีการพบกันระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับปูตินที่阿拉สกาหลายคนมองว่าก็คงไม่ได้ข้อสรุปอะไร แต่ว่าแอดมินมองว่ามีอะไรพิเศษแน่นอน ก็เหมือนกับทุกครั้ง เวลาที่สหรัฐจะคุยกับรัสเซีย ก็จะมีการระแวงจากยูเครนและก็ยุโรปเสมอ กลัวว่าจะไปแอบตกลงอะไรกัน โดยที่ตัวเองไม่รู้ อยากเข้าไปฟังด้วย แอดมินเป็นคนที่อธิบายตรงๆมาตั้งแต่ทีแรก ก็ยอมรับว่าการคุยกันระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับปูตินในครั้งนี้มีข้อเสนอแน่นอน แต่ก็มีโอกาสที่ปูตินจะยอมด้วย ธรรมชาติของการเจรจาไม่มีใครได้ 100% อยู่แล้ว ความน่าสนใจหลุดออกมาก่อนหน้านี้ว่ารัสเซียจะยอมถอนทหารออกจากเคอร์ซอนและก็ซาปอริเซีย จะเอาเฉพาะลูฮันสก์และก็โดเนตสก์เท่านั้น เรียกว่าข่าวหลุดออกมาก่อนการเจรจา แน่นอนว่ารัสเซียต้องออกมาปฏิเสธไว้ก่อน เราก็เริ่มคาดเดาการเจรจาได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้ประเทศเยอรมันรีบออกมาบอกยูเครนว่าห้ามยอม แม้ว่าจะได้สองแคว้นคืนมา แต่ว่าห้ามยอมเสียดอนบาสให้กับรัสเซียดอนบัสก็คือลูฮันสก์และก็โดเนตสก์รวมกัน ก็รอดูว่ายูเครนจะยอมไหม แอดมินเล่าให้ฟังไปแล้วว่ายูเครนไม่เคยเข้าไปดอนบัสได้ เขามีรัฐบาลของเขาเอง ถ้ายูเครนได้เคอร์ซอนกับซาปอริเซียคืนมา แอดมินคิดว่ายูเครนน่าจะยอม แต่ว่าเยอรมันมาบอกดักไว้ก่อน ว่ายูเครนห้ามยอมนะ เป็นเทคนิคการเจรจาหรือเปล่าไม่รู้ จะไปยอมง่ายๆก็ไม่ได้ ลองคุยดูก่อน แอดมินคิดว่ารัสเซียอาการไม่ดีมากนัก อยากจะเอาทั้งหมดไปถึงมอลโดวายึดริมทะเลทั้งหมด สุดท้ายจะมาเอาแค่สองแคว้นพลาดเป้าหมายไปเยอะ แต่ถ้ารัสเซียสู้ต่อไปอาจจะเหลือน้อยกว่านั้น ขึ้นอยู่กับสหรัฐว่าจะช่วยเหลือยูเครนอย่างไร ตอนนี้สหรัฐกักไว้ไม่ช่วยแบบเต็มที่ เพื่อบีบทั้งสองฝ่ายเจรจา เพราะถ้าเจรจาได้การรับรางวัลโนเบลของโดนัลด์ทรัมป์จะสมบูรณ์แบบมาก มีบางคนอยากทราบว่าภูมิภาคคูสที่ยูเครนไปยึดของรัสเซียหวังเอามาต่อรองเป็นอย่างไรบ้างในตอนนี้ รัสเซียยึดคืนเกือบหมดแล้วเหลืออยู่ตรงชายแดนนิดหน่อย ยูเครนเสียกำลังในภูมิภาคคูสเยอะมาก แอดมินได้วิเคราะห์ไว้แบบนี้ไม่โอเค หลายคนบอกว่ายูเครนทำถูกแล้วที่บุกภูมิภาคคูส วันนี้ก็ลองพิจารณาดู ไม่มีผลทางยุทธวิธี เพราะเอามาต่อรองไม่ได้ ถ้าถามว่าเสียกำลังฟรีไหม ก็พูดแบบนั้นได้ อาจจะคิดในทางที่ดีก็คือรัสเซียก็เสียเยอะเหมือนกัน แต่ว่าในทางยุทธวิธีแล้วมันก็คือล้มเหลว ไม่ประสบความสำเร็จใดๆ คนที่เชียร์ยูเครนต้องยอมรับความจริงในเรื่องนี้ว่ามันไม่ได้อะไร แอดมินไม่ได้ดีใจที่ตัวเองพูดถูก แอดมินเสียดายกำลังพลของยูเครน เพราะว่าแอดมินมองแล้ววิเคราะห์แล้วมันแทบไม่มีทางเป็นไปได้ ยูเครนจะมัดมือเนโต้บุกรัสเซียแบบนั้นไม่ได้ เพราะการช่วยเหลือจากตะวันตกในภูมิภาคคูสยากมาก เพราะเป็นการบุกรุกรัสเซีย ตามข้อตกลงแล้วตะวันตกช่วยไม่ได้ มันมีกติกาอยู่ วันนี้ถ้าไม่ดื้อจนเกินไป ก็จะเข้าใจในสิ่งที่แอดมินได้อธิบายไว้ พิจารณาด้วยเหตุผล คิดแต่ว่าอยู่ไกลบุกเลยรบเลย ไม่ได้สนใจไม่ได้นะครับ แล้วดูความเป็นจริงในวันนี้ บทเรียนจากเรื่องนี้ก็คือให้มองตามความเป็นจริง ในระหว่างนี้ก็ยังมีการต่อสู้กันอยู่ก่อนการเจรจา มีการชะลอบ้าง แต่ว่าไม่ถึงขั้นหยุดรบ ถ้าทหารใครเป็นอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าโชคร้าย เพราะว่าจะมีการเจรจาหยุดอยู่แล้ว สิ่งที่เป็นความหวังของยูเครนมากที่สุดก็คือเครื่องบิน ยูเครนหวังจาก F-16 มากว่าจะมาเปลี่ยนเกม แอดมินวิเคราะห์แบบตรงๆไว้ตั้งแต่ทีแรกว่า F-16 เปลี่ยนเกมไม่ได้อย่าหวังขนาดนั้น วันนี้ผู้ชมคงเข้าใจแล้วที่แอดมินบอกว่าสนามบินของยูเครนไม่พร้อม ระบบไม่รองรับ F-16 ไปแนวหน้ายังไม่ได้ ส่วนที่มีการเสนอข่าวว่า F-16 ไปโจมตีรัสเซียแล้ว ก็เป็นแค่การสร้างข่าวของคนบางคนหวังปั่นยอด ถึงวันนี้ไม่มีรายงาน F-16 ไปแนวหน้า ก็ได้แค่บินสกัดโดรน สกัดขีปนาวุธแถวภาคตะวันตก เป็นเพราะว่ายังไม่อนุญาตให้ F-16 ไปแนวหน้า นักบินยังไม่ชำนาญ ฝึกนักบินอยู่ที่โรมาเนีย ปกติฝึกบิน F-16 ใช้เวลา 3 ปี ตอนนี้แค่ปีกว่าเท่านั้น ตะวันตกมีระเบียบเคร่งครัด ไม่ส่งนักบินไปเสี่ยงถ้าไม่พร้อม ยูเครนเลยใช้มิก 29 และก็ซู 27 เท่าที่มี ซึ่งมันก็มีข้อจำกัดเยอะ แต่ก็มีผลงานอยู่ รัสเซียเจ็บเหมือนกัน 2-3 วันก่อน รัสเซียสามารถจัดการซู 27 ของยูเครนได้ ตอนนี้ยูเครนเหลือเครื่องบินไม่เยอะแล้ว พวก F-16 กับ mirage ยังไปแนวหน้าไม่ได้นะครับ ประธานาธิบดีของยูเครนมีการพูดถึง gripen ก็คือต้องการให้สวีเดนส่ง gripen ให้กับยูเครนแอดมินเข้าใจนะครับ แต่ว่าความจริง gripen หลักการก็ไม่ต่างกับ F-16 กับ mirage ถ้านักบินไม่พร้อมก็ไม่ส่งไป ต้องฝึกบิน ฝึกทางยุทธวิธีมากมาย 2-3 ปี ไม่ใช่ 6 สัปดาห์เหมือนที่ยูเครนคิด ตอนนี้ยูเครนก็พยายามแก้ปัญหา หาเครื่องบินมาใช้ modify เท่าที่ยูเครนจะทำได้ ล่าสุดมีภาพของยูเครนเอาเครื่องบินทางการเกษตรซีลินหรือว่า Z-137 เป็นเครื่องบินใบพัดมาติดขีปนาวุธ R-73 ซึ่งเป็นขีปนาวุธแสวงความร้อน ติด2ลูกมันก็ดูแปลกตาดี บอกถึงความพยายามดิ้นรนของยูเครน เป้าหมายของยูเครนไม่ได้เอาไปสู้กับ su 35 หรือว่า su 34 ของรัสเซีย แต่ว่าเป้าหมายของซีลิน 137 มันก็คือโดรนที่บินต่ำแล้วก็ความเร็วไม่มากนัก R-73 เป็นขีปนาวุธที่ยูเครนมีมากพอสมควร ถามว่าทำไมสหรัฐไม่ส่งขีปนาวุธให้ เพราะมันผิดข้อตกลง และที่สำคัญอุปกรณ์ของยูเครนไม่รองรับ แต่ว่าสหรัฐก็เคยส่ง AIM-9 แสวงความร้อนให้กับยูเครนอยู่ ก็เป็นการดิ้นรนของยูเครนเท่าที่ทำได้ มันก็น่าสนใจดี ใช้เครื่องบินใบพัดติดขีปนาวุธ ดีกว่าไม่มีเครื่องบินใช้ ตอนนี้ยูเครนแค่ประคองอาการ รัสเซียยังยึดเพิ่มได้ แต่ว่าได้เฉพาะขอบของแคว้นโดเนตสก์เท่านั้น สรุปหมดแรงทั้งคู่ไปต่อเจ็บต่อไม่จบแอดมินพูดเสมอว่าถ้าให้ปูตินคิดอีกครั้งว่าจะบุกรุกยูเครนไหมปูตินก็คงตอบว่าไม่รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ไม่มีใครรู้อนาคตและไม่มีใครย้อนเวลากลับไปได้สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันจะเป็นบทเรียนต่อไปซึ่งบทเรียนนี้ราคาแพงมากของทั้งสองฝ่ายคนไทยยุให้รบอย่างเดียวไม่ได้ไปลำบากด้วยทั้งอาจารย์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ไม่ได้ไปแนวหน้าด้วยให้สมัครไปรบก็ไม่ไปยุอย่างเดียวถ้าเรามีโอกาสคิดเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไรที่จะไม่ต้องสูญเสียเป็นล้านแบบนี้แลกมากับอะไรก็ไม่รู้เพื่ออะไรก็ไม่รู้สนองความต้องการของผู้นำกับบรรดาชนชั้นสูงของรัสเซียที่ต้องการสงครามคิดว่าง่ายซึ่งพวกนี้ไม่เคยลำบากอะไรอยู่แล้วคนที่ลำบากก็คือชาวบ้านกับชั้นผู้น้อยผบ.ของรัสเซียเก่งจังคุยโวไม่ได้ออกรบเองถ้าท้ายที่สุดแล้วรัสเซียได้แค่ลูฮันสก์กับโดเนตสก์จริงๆก็ถือว่าล้มเหลวกับสิ่งที่ต้องสูญเสียไปถ้าจะได้แค่นี้ก็ไม่ต้องสูญเสียเป็นล้านขนาดนี้อาจจะเป็นบทเรียนได้ว่าการจะยึดใครในพ.ศ.นี้มันไม่ง่ายเหมือนปากว่ารัสเซียทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกองเชียร์รัสเซียก็น่าจะเรียนรู้ยังคิดหน่อยก็ดีนะครับ เรื่องราวของยูเครนยังต้องรอติดตามอีกเยอะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปรอดูการเจรจาก่อนว่าจะออกมาอย่างไรไม่มีใครได้ 100% อยู่แล้วแอดมินอธิบายเป็นตั้งแต่ตอนต้นแล้วและสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันก็ไม่ได้เกินที่แอดมินวิเคราะห์ไว้ถ้าผู้ชมชอบก็กดติดตามให้แอดมินด้วยแอดมินไม่เป็นกลางแต่ว่าเป็นธรรมให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายแอดมินเอาใจช่วยเหลือยูเครนนะครับแต่ว่าแอดมินก็ไม่สามารถที่จะอวยยูเครนทุกเรื่องได้จริงก็คือจริงไม่จริงก็คือไม่จริงดีก็คือดีไม่ดีก็คือไม่ดียังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ